ขอข้าวขอแกง
เออ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
คนมันมีสิทธิ์ไหมคะคนมันมีสิทธิ์ไหมคะ มีการให้ทำไหมคะ มาเล่นแล้วไม่ดีตายดิ
โอ้ย
แล้วคะ
หาย ใจหายแวบเลย
ฮะ
ไม่ได้นะอ๋อเจ้าจะร้องแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ
ขอโทษ
อ๋อเจ้า ช่วยข้ามองหน่อยได้ไหมนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่ทำน้องลื่น
ไม่ใช่ข้าอยากจะรู้ว่าแม่คนนี้มีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทำไมแม่เขานั่งนิ่งขนาดนี้
ไหนอะ ไหนอะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
แม่ยิ้มให้หนูหน่อยได้ไหม
โอ้เจ้าแม่เขาใส่แมส
ได้ไหม แม่ยิ้มหน่อยได้ไหม
แค่แม่กระพริบตาลูกก็ชื่นใจแล้ว
โอเค ชื่นใจแล้ว
อ๋อเจ้า
ไม่
กูยังไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลย ถ้าไม่เป็นการรังเกียจอ๋อเจ้า
พี่ทำน้อง
หันหน้ามาคุยกันเถอะ
อย่ามาทะลึ่ง
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวตบหน้าหันฟันกระเด็นไอ้ทุเรศมึงเอาอะไรมาป้ายกูไอ้ชั่ว ไอ้เต้า จะละเร็ว พี่ออกไปให้พ้น
ข้ารักอ๋อเจ้า
เดี๋ยว บีบหลังกระเด็น
หันหน้ามาคุยกันที่
ไม่ พี่
อ๋อเจ้า
เอาดีๆพี่เป็นอะไรไหม
พี่คันทั้งตัวเลยอ๋อเจ้า
เอาพี่คันเหรอ
หันหน้ามาคุยกัน
มึงไปจกอะไรมา
อ๋อเจ้า คันทั้งตัว
มึงนี่มึงเล่นกับกูไม่ได้เลยมั้ง ควายดอง
ข้าผิดอะไรหรือ
ไอ้เบลเอาดีๆเดี๋ยวฝนมันตก
หันหน้ามาคุยกับข้า
พี่ อยากเห็นน้องไหม ถ้าน้องนับ1 ถึง 3แล้วพี่อ่ะ พี่หอมแก้มน้องแล้วปะ
ถ้าเจ้าหันมาข้าจะรู้สำเภากับเจ้า
รู้หอมเฮากลางสายฝน
สำเภา
ฮะ
สำเภา
รู้หอมเฮา
หันมาเถิดแม่หญิงกาลกินี
นับ1 ถึง 3นะแล้วหันไป
ไม่ฟังด้วยหูไม่ดี ไปเถอะ
หนึ่ง
หันมาเถอ
วิ อีกคนนึง สอง
สอง
หนูโมโหมันแล้วจ้ะหันไปหนูตบหน้ามันเลยแหละไอ้คนเนี้ยหนูไม่ชอบมันเลย พี่คะจะลงหนูนับไปนะ1 2 3หนูหันไปมันวิ่งแนบแน่จริงมันกลัวหนูแน่ที่นับสองอะ